กรณีนางสาวนุนฮาลิซาอายุ 18 ปี ลูกจ้างชาวไทยในร้านอาหารในมาเลเซีย ได้คลอดลูกที่โรงพยาบาลกาจังเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ โดยเป็นการคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักของเด็ก 1.2 กิโลกรัมทำให้ลูกต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด จากนั้นเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคม เธอจำเป็นต้องเดินทางกลับเข้าไทยเพื่อต่อวีซ่าที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา แต่เมื่อต่อเสร็จกลับไม่สามารถเข้ามาเลเซียได้เพราะว่ามีการปิดประเทศเพื่อป้องกันโควิดทำให้เธอต้องกลับบ้านเกิดที่ปัตตานี และไม่ได้พบหน้าลูกมา 5 เดือนค่ะ ซึ่งทางโรงพยาบาลได้คิดค่าใช้จ่ายในการทำคลอดและดูแลเด็ก 30,218 ริงกิต คิดเป็นเงินไทยประมาณ 220,000 บาท โดยผู้ใจบุญเมื่อทราบข่าวจึงนำเงินช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายในการนำตัวลูกของเธอกลับไทย ซึ่งในวันนี้เธอและสามีได้ปิดรับบริจาค และเข้าพบกับนายอำเภอกระเพาะเพื่อนำเงินในบัญชีที่ได้รับบริจาคกว่า 191,000 บาท มอบให้กับรัฐ ช่วยดูแลโอนเงินไปยังกระทรวงการต่างประเทศ และโอนต่อไปจ่ายให้แก่โรงพยาบาลในมาเลเซีย รวมถึงพาลูกเธอกลับมา โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับหน้าที่เป็นตัวแทนประสานงานให้ค่ะ